อืม โอฮิโก วาโคหะโอ้โห เป็นชาที่อร่อยมากกินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าอะไรไหมช่วย burn อื้อหือ อร่อยจนกระชอก อีกรสหนึ่งอีกรสหนึ่ง no sugar
ชูก้าค่ะ
sugar จำได้แต่วาโคชะ
เออ
รักหมดเลยฮะ ไปจัดเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นรีบไปซื้อนะครับเพราะขายดีมากตอนนี้พรีเซนเตอร์เขาดี
โมริดาสวีทนะคะของพี่เสนาลิงนะคะ เอาจริงๆพี่ลิงอ่ะชอบเอาพิธีกรหกฉากนะคะ แล้วพวกเราก็จะดอยพี่ลิงกินนะคะ เป็นขนมแบบนี่อันนี้วุ้นใบเตยใช่ปะใช่วุ้นใบเตยปะว้าย หืม หวานกรุบมาก อร่อย มีหลากหลายเมนูมาก นี่ มะม่วงกวน อืมอร่อยว่ะ อืมมะม่วงกวนอร่อยแม่อร่อยเลย
โมริดาสวีทนะครับนี่เป็นขนมที่อร่อยมากๆนะครับ สังขยาใบเตยครับจากอาจารย์ลิงนะครับคิดถึงอาจารย์มากนะครับไม่เจออาจารย์เลยทั้งหกฉาก I can see คิดถึงครับ